มหาสมุทรดารา ดีนะได้ขนจมูกช่วยไว้ เกือบไปแล้ว ไอ้เจ้าบ้าเอ๊ย ตื่นขึ้นมา ฮัดชิ่ว ในสถานการณ์แบบนี้ข้ายังรอดมาได้ ถือว่าข้านั้นมีโชคจริงๆ หรือว่านี่จะเป็นสิ่งมีชีวิตเหนือจักรวาลงั้นเหรอ บ้าเอ๊ย หาที่ซ่อนก่อน ออกห่างห่างออกไปอีก ปลอดภัยแล้ว ว้าว สวัสดี กฎฟ้าสวรรค์ทำไมถึงอยู่ที่มือ ฝ่ามือยักษ์นี่เปรียบได้กับโลกที่มีกฎฟ้าสวรรค์และข้าหนีมันไม่พ้น ไอ้บ้า เจ้าจับข้าทำไม ก่อนตายข้าขอด่ามันหน่อยแล้วกัน เฮ้ย หูหนวกหรือไง อาต้าแค่นอนอยู่ ทำไมต้องขึ้นเสียงด้วย อาต้างั้นเหรอ นี่คือชื่อของเจ้า เจ้าเป็นใคร อาต้ากำลังหลับอยู่ เจ้าโง่ อะไร ข้าถามว่าเจ้าเป็นใคร เจ้าสิโง่ อาต้าบอกว่าหลับอยู่ไง อ๊ะ เผลอผลักเขาออกไป ไอ้ จุดจุดจุด อา สนุกจัง พอเถอะข้าไม่สนุกกับเจ้า อุก เฮ้ย คายข้าออกไป ขอโทษที่ทำให้เจ้ากลัว ข้าไม่ได้ตั้งใจ เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า อะไรนะ เจ้าเกือบฆ่าข้าแต่บอกว่าไม่ได้ตั้งใจเนี่ยนะ ข้าไม่ตลกกับเจ้านะเฮ้ย บ้าเอ๊ย ต่อยไม่เข้าเลย ผิวมันหนามาก เจ้าคนนิสัยไม่ดี อาต้าขอโทษ อาต้าไม่ได้ตั้งใจ เจ้านี่มันงี่เง่าจริงๆ กับคนงี่เง่าแบบเจ้าข้าควรทำยังไงดี ฮ่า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  อย่าบอกว่าอาต้างี่เง่าสิ ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วเจ้าเป็นตัวบ้าอะไร ทำไมถึงได้ตัวใหญ่ขนาดนี้ หิวจัง จอก เฮ้ยเฮ้ย ข้าไม่อร่อยหรอกนะ กินไปก็ไม่อิ่มหรอก อย่านะ อะไร รอยแยกมิติหายไป รอยแยกนั่นน่าจะเป็นของแดนปีศาจมายา แต่โชคดีที่ข้าหลุดออกมาได้ หากไม่ออกมาก่อนที่รอยแยกจะปิดลง ข้าอาจจะต้องติดอยู่ที่แห่งนั้นไปตลอดกาล จะพูดอะไรงั้นรึ ไม่มีของกินอ่ะ อยากกินอะไรล่ะ ตรงนี้เคยมีแดนปีศาจมายา แล้วเจ้ายักษ์นี่กินอะไร อุตส่าห์กินทีละชิ้นมันเหลือตั้งเยอะ แต่ตอนนี้หายไปหมดแล้ว อาต้าแค่หลับแล้วกะว่าจะตื่นมากินหลังจากที่มันตายลง แต่พอตื่นมามันก็ไม่มีอะไรให้กินเลย หิวหิวหิวอ่ะ ทีละชิ้นงั้นเหรอ กินมันตอนที่ตายลง อาหารที่เขาหมายถึงอย่าบอกนะว่าคือแดนปีศาจมายา ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ลงก่อน เจ้ากินอะไรแบบไหน ไอ้ที่กลมๆ ลองเอาลูกปัดโลกที่กลั่นมาจากดาวร้างให้เขากินดูไหมนะ นั่นไงเขากำลังกินโลกเข้าไปทั้งกฎฟ้าสวรรค์ด้วย อ้าปากถ้าเกิดว่ากินไม่พอ ตอนนี้ข้ายังพอมีลูกปัดโลกเหมือนพอสำหรับมอบให้กับผู้บัญชาการอยู่ แต่ถ้ากินไม่หยุดแบบนี้ข้าหมดตัวแน่ มีอีกไหม บ๋อแบ๋แล้ว หากว่าได้เจ้ายักษ์นี่มาช่วยเหลือแดนดารา พวกปีศาจเทวะไม่รอดแน่ พวกเราจะสามารถรอดพ้นวิกฤตทั้งหมดได้ทันที เจ้าอยากไปกับข้าไหม เดี๋ยวพาไปกินของอร่อย ไม่เป็นไร อาต้ากินเยอะแล้ว อยู่ได้อีกนานเลย เจ้าเป็นคนดี เอาของกินให้อาต้า อาต้าชอบเจ้า ชอบข้าก็ไปกับข้าสิ อาต้าชอบเจ้า อาต้าให้ไม้จิ้มฟันนะ อ๊ะ นี่มัน มหาสมุทรดารา ไอ้นี่คืออะไรงั้นรึ จากที่สัมผัสแล้วเหมือนว่าเป็นสมบัติยุคโบราณกาลอะไรแบบนั้น ขอบคุณ เร็วมาก หากว่ามีเขาช่วยเหลือ ไม่ว่าอะไรก็ขวางข้าไม่ได้ น่าเสียดายยิ่งนัก การมีอยู่ของหอกนี้โบราณกว่าระฆังเขาวาลีเสียอีก และยังมีกลิ่นอายของมังกร อย่างน้อยก็มีอาวุธที่เป็นประโยชน์ ชางหลงนี่คือชื่อของเจ้า วงเล็บ ชางหลงแปลว่ามังกรเก่าแก่ ฮ่าฮ่าฮ่า หากว่าด้วยหอกนี่ แม้ว่าจะเป็นเทพจอมมาร ข้าก็สามารถแทงเขาได้มากกว่าสามรูอย่างแน่นอน อาต้าหยิบของล้ำค่าเช่นนี้มอบให้ข้า เขาเป็นใครกันแน่ หากได้พบอีกครั้งข้าจะให้ของกินเจ้ามากกว่านี้แน่ ตำหนักเทพดารา ข้าอุตส่าห์ได้รับมรดกจากท่านพ่อและตั้งใจที่จะปกป้องแดนดาราใต้ แต่ตอนนี้ตำหนักเทพดารากลับพังทลายไม่เหลือชิ้นดีและกลายเป็นอาณาเขตของพวกปีศาจ ข้าสำเร็จการฝึกฝนมาเพื่ออะไร แม่นางน้อยทั้งสาม หากว่าข้าจับเจ้าได้เมื่อไหร่ เจ้าไม่รอดแน่ แต่ข้าไม่ให้ตายหรอกนะ เพราะเสียงครวญครางจากสตรีงามเช่นพวกเจ้า ข้านั้นหลงใหลมันที่สุด มันคือของปีศาจเทวะงั้นเหรอ ไม่เหมือนเลย นั่นคือ ลมหายใจมังกร มันกำลังไปยังตำหนักเทพดารา ระวัง ท่านลุงงั้นเหรอ อะไรนะ ในที่สุดก็ได้กลับบ้านสักที รู้สึกดีจัง พี่หยางงั้นเหรอ ไม่ใช่ว่าพี่หยางไปยังแดนปีศาจมายางั้นเหรอ แล้วตกมาจากฟ้าได้ยังไง ตำหนักเทพดารา เสี่ยวฉี วิ่นเอ๋อ น้องหลานชุน เป็นยังไงบ้างงั้นเหรอ ทำไมพวกเขาถึงมาที่ตำหนักเทพดารา สถานการณ์ที่แดนดาราเลวร้ายมากเพียงใดงั้นรึ หยางไค่ หากเจ้าจะโจมตีเขา คิดหรือว่าข้าจะยอม ตำหนักเทพดาราล่มสลายแล้ว เจ้าคิดว่าหยางไค่คนเดียวจะสามารถกู้สถานการณ์กลับมาได้งั้นรึ ท่านลุง พี่หยาง ครึ่งก้าวปีศาจเทวะ หนูทดลองชั้นดี ตายซะ เป็นไปได้ยังไง ประมาทข้าเขาเกินไป จะหนีงั้นเหรอ ไม่ง่ายหรอกนะ อ้า ไม่รอดแน่แบบนี้ ตายซะ พี่หยาง ขอบคุณที่ช่วยข้าจากกระบวนท่านั่น ไม่เป็นไร ข้ามาอยู่ตรงนี้แล้ว หากพวกเจ้าเตรียมตัวให้ดี แต่ข้าจะเป็นคนทำให้เจ้าตายเอง เขากลับมาเป็นปกติแล้ว คนที่จะตายมันคือเจ้าต่างหาก นี่มันอะไรกัน ทำไมถึงไม่ฟื้นกลับมา ห่าเอ้ย แกทำบ้าอะไรกับข้า คนตายไม่มีสิทธิ์รู้ หากข้าตายเจ้าก็ต้องตาย เกสรลวงตานี่อีกแล้ว พี่หยางจัดการเลย ได้เวลาอาหารมื้อแรกของเจ้าแล้ว ซางหลง ข้าไม่ได้บอกหรอกเหรอว่าเจ้าเป็นหนูทดลองชั้นดี ข้าคิดว่าข้าได้กล่าวไปแล้วนะ ฆ่าครึ่งก้าวปีศาจเทวะได้ง่ายๆเลยเหรอ ลุงหยางชนะ สุดยอด บ้าน่า ตายด้วยน้ำมือของราชันปีศาจขั้นสูงเนี่ยนะ ความสามารถของเขาพัฒนามากขึ้นขนาดนี้เลยเหรอ หอกยาวในมือของเขามันคืออะไรกันแน่ หอกนั่นทำมาจากซากของมังกรยักษ์ และตอนนี้มังกรยักษ์ตนนั้นมีชีวิตอยู่มันแข็งแกร่งกว่าพวกเราทั้งคู่เสียอีก ข้าไปก่อนนะ ระวังตัวด้วย ลุงหยางไม่ต้องห่วง พี่หยางระวังตัวด้วย ข้าต้องไปหาผู้อาวุโสหลี่ก่อน กลับมาแล้วงั้นเหรอ กลับมาแล้วขอรับผู้อาวุโสหลี่ มีคำสั่งใดหรือไม่ ตอนนี้ตำหนักเทพดารารับมือไม่ไหวแล้ว เราทำได้แค่ถอยหลังไปฟื้นฟูกำลัง ตราบใดที่ขุนเขายังเขียวชอุ่ม อย่าได้กลัวไม่มีฟืนเผาไหม้ ตราบใดที่ยังมีชีวิตย่อมมีความหวัง เจ้าหนู ข้าเข้าใจที่เจ้าสื่อแล้ว เช่นนั้นก็มาช่วยกันสู้เถอะ ขอรับ ข้า